สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมากินตำบักฮุงกันอีกแล้วค่ะพี่น้องรอบเด็ก sweden ค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ใส่บากพริกจ้าบากพริกพริกแห้งนะจ๊ะ เอาเผ็ดๆโลดมันจะสิสวงสวงวะสวงวะ กระเทียมเล็กน้อยนะคะ ใส่กระเทียมนิดหน่อยแล้วก็ตำยั่วยั่วจั่วจั่ว พี่น้องพี่น้อง ตำบักฮุงจ้า มากินกับทอดกุ้งซุปแป้งทอดค่ะพี่น้องเอ๋ย กินแซ่บกินนัวกินจวดกินจ้าบ กินนัวกินแซ่บจวดคนเดียวแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศลงไป มะเขือเทศมะนาวค่ะ อันนี้น้ำมะขามกับ น้ำตาลค่ะพี่น้อง เทลงไป ชัว ผงสุ ผงนัวจะผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลานะคะ ยั่วลงไป ปลาร้าจะปลาร้าผสมสองอย่างเด้อค่ะเด้อ จังสิแซ่บ ใส่พอประมาณ มันจังสิบ่เค็ม น้ำปลาเฮาขวดหน่อยเฮาก็ผสมกินเอาเนาะต่างแดน น้ำปลาปลาแดกบ่หลายเนี่ยใส่ปลาร้า ยั่วบาดนี้ จวดจวดจวด เบิ่งเอาเด้อค่ะปลาแดก แซ่บนัวจ้าแซ่บนัวจวดคนเดียวจ้ะพี่น้อง ส้มตำจ้ะส้มตำ กระซีม มะละกอลงไป เสร็จแล้วค่ะ เทใส่จาน ผักก็มีซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะส้มตำยั่วยั่วจวดจวดสวดสวด อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ ค่ะพี่น้องเอ่ยเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องเอ่ย แซ่บเบิดจ้า สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องเอ่ยมากินมายั่วมาจวดน้ำกันจ้ะตำบักฮวงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง กุ้งซุปแป้งทอดค่ะกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ มายั่วยั่วจวดจวดกับข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนน้ำกันมาเด้อมาเด้อ สายแสบสายนัวสายจวดกินน้ำกันจ้ะพี่น้อง กินแสบกินนัวจวดคนเดียวจวดจวดจ้ะ มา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  ผู้ใดบ่ท่านได้กินข้าวเด้อมาแวะมาแวะมา กินน้ำกันมาเด้อเด้อกินแล้วได้แบบนี้ผักก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะตามมีตามเกิด
Du? Det här var ju
แซ่บน้ำกันเด้อมา
det här mötet jag skulle ha med den där spelaren som ville ha imorgon. Men nu vill jag ta bort det för nu ska jag ha ett nytt möte med henne imorgon klockan 1.
กุ้ง ชุบแป้งทอดจ้ะมันเหลือเอามาอุ่นอีกกินได้จ้ะ
Prova den på hela andra. Om man skickar en ny inbjudan istället för den liknar.
ข้าวเหนียวห่อนๆ มาแซ่บนำกันมาเด้อมาเด้อ ฮ้อนก็ฮ้อนอีหลีโคตรโพดโพดเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บจวดจวด คำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง มันจังแซ่บมา แซ่บแซ่บ